สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสาระดีกีฬาดัง กับแมตช์เปิดสนามสุดมันของวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย ในศึก Siemens V-League สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ สอง ค่ะ วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ประเทศอินโดนีเซีย ทีมชาติไทยของเราที่นำโดยโค้ชปาร์ค ปาร์คกีวอน กุนซือชาวเกาหลีใต้ ที่กำลังสร้างทีมด้วยระบบที่แข็งแกร่งและมีวินัย ลงสนามพบกับทีมชาติกัมพูชา คู่แข่งจากอาเซียนที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงหลัง ผลการแข่งขันในนัดนี้ ทีมชาติไทยเอาชนะกัมพูชาไปอย่างสุดมัน สามต่อหนึ่งเซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้า ต่อ สิบสี่ ยี่สิบห้า ต่อ สิบสาม ยี่สิบสาม ต่อ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้า ต่อ สิบห้า ค่ะ ปรบมือรัวรัวปรบมือรัวรัว ไทยเก็บ สาม คะแนนเต็ม เริ่มต้นสัปดาห์ที่ สอง ได้อย่างยอดเยี่ยม ถึงแม้ว่าเซตที่ สาม จะพลาดท่าให้กัมพูชาไปแบบหวุดหวิด ยี่สิบสาม ต่อ ยี่สิบห้า แต่ก็ถือเป็นบทเรียนสำคัญที่ช่วยให้ทีมไทยกลับมาตั้งเกมในเซตที่ สี่ ได้อย่างดุดัน ก่อนจะปิดแมตช์ด้วยคะแนนห่างถึง ยี่สิบห้า ต่อ สิบห้า เลยทีเดียว โอ้โห เปิดสนามด้วยชัยชนะสวยๆ แบบนี้ แฟนวอลเลย์บอลไทยจะไม่ปลื้มได้ยังไงใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวก่อนนอน ยังไม่จบแค่นี้นะคะ เพราะตอนนี้เราจะพาทุกคนไปดู ความคิดเห็นของแฟนๆวอลเลย์บอลทั่วอาเซียนกันค่ะ ว่าหลังจากไทยชนะกัมพูชา สามต่อหนึ่ง เซต แฟนๆ เขาแสดงความคิดเห็นยังไงบ้าง จะมีทั้งเสียงชื่นชมชื่นใจ หรือแอบแซวขำๆมาบ้างหรือเปล่า เตรียมหูเตรียมหัวใจให้พร้อม แล้วไปฟังเสียงจากเพื่อนบ้านในอาเซียนกันเลยค่ะ กับช่วงคอมเมนต์แฟนกีฬา พาไปทั่วอาเซียนกันต่อเลยค่ะ เริ่มกันที่คอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลกัมพูชานะคะ ท่านแรกบอกว่า จันนี่เจียประวัติศาสตร์ บอลแตะกัมพูชาเฮ้ย ถลอบแต่ชนะไทย ชนะเวียดนาม เอเหล่านี่ จบเล่นจองเฮียนเมอเฮย แปลไทยนะคะ การแพ้วันนี้คือประวัติศาสตร์ของวอลเลย์บอลกัมพูชาเลยนะ เราเคยชนะไทย เคยชนะเวียดนาม แต่ตอนนี้จบแล้ว เล่นแบบนี้ไม่กล้าดูต่อแล้วจริงๆ โอ้ยคำว่าประวัติศาสตร์ของวอลเลย์บอลกัมพูชาเลยนะเนี่ย มันเจ็บลึกมากจริงๆค่ะ แฟนคนนี้เหมือนเสียใจสุดๆ ที่เคยชนะไทย ชนะเวียดนามได้ แต่วันนี้แพ้แบบหมดรูปถึงขั้นบอกว่าเล่นแบบนี้ไม่กล้าดูต่อแล้วจริงๆเลยนะคะ คือไม่ใช่แค่แพ้ธรรมดา แต่แพ้จนแฟนๆ สะเทือนใจเลยค่ะ ฟังแล้วแอบสงสารเบาๆนะคะ แต่ก็ต้องชมทีมไทยเลยค่ะ ที่เล่นได้ดีจนคู่แข่งยอมรับขนาดนี้ ลำดับต่อไปของแฟนวอลเลย์บอลกัมพูชานะคะ แจ้งเอียดเฮ้ยแดกชไงนะ តែយ៉ាងណាខិតខំបន្តទៀត สู้ๆนะ แปลไทยคือ แพ้อีกแล้ว ห่างชั้นมากเลย แต่ยังไงก็จะพยายามต่อไป สู้ๆนะ โอเคค่ะ ถึงจะแพ้อีกแล้ว ห่างชั้นมากเลย แต่ฟังประโยคต่อมาสิคะ ยังไงก็จะพยายามต่อไป สู้ๆคำว่าสู้ๆนี่เติมพลังให้ทีมได้สุดๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ แม้ผลจะไม่เป็นใจ แต่หัวใจแฟนกัมพูชายังแข็งแกร่งมากทู่ งั้นเรามาช่วยกันส่งพลังบวกให้ทีมกัมพูชาและทุกทีมเดินหน้าพัฒนาต่อไปนะคะ แหม คอมเมนต์นี้คือบ่นแบบคนหมดแรงเชียร์เลยนะคะ ตะโกนก็ไม่มีใครได้ยินแล้ว <laughs> โอ้ย แบบนี้แสดงว่าในสนามทีมเล่นเงียบจนแฟนเชียร์ไม่ขึ้นเลยเหรอคะ <laughs> แล้วที่บอกว่า อีกนิดจะกลายเป็นฟุตบอลแล้ว นี่ก็แสบใช้เล่น คงหมายถึงว่า เกมเริ่มดูไม่เหมือนวอลเลย์บอลแล้วนะ เพราะส่งบอลขึ้นไปก็ไม่รู้จะลงยังไง ตีไม่ข้ามเซิร์ฟไม่เข้าติดบล็อกตลอด <laughs> แต่ถึงจะพูดแบบตลกร้าย ก็ยังน่ารักนะคะ เพราะมันแสดงถึงความห่วงทีม และอยากเห็นกัมพูชาเล่นได้ดีขึ้นในอนาคต คอมเมนต์ต่อไปนี้ต้องบอกว่าน่ารักมากเลยนะคะ เป็นการแซวแบบขำๆของแฟนวอลเลย์บอลกัมพูชา เขาคอมเมนต์ว่า หนึ่ง. ទម្រង់បាយបាន สอง. បាំងបាយបាន สาม. សេវាបាយបាន สี่. เล่นបាយបាន អត់ដឹងថាពេលតលែងនឹងបានហាត់ជុំគ្នាអត់ណា แปลไทยนะคะ หนึ่ง. ถ้ารับพอไหว สอง. บล็อกพอมี สาม. เสิร์ฟพอได้ สี่. เล่นพอเป็น แต่ไม่รู้ว่าก่อนจะไปแข่งได้ซ้อมรวมกันบ้างหรือเปล่านะ อุ๊ยตายยา คอมเมนต์นี้คือเหมือนแบบสรุปภาพรวมทีมอย่างตลกอะคอมเมนต์นี้เป็นหนึ่งในคอมเมนต์ที่ลึกซึ้งและกินใจมากๆ จากแฟนวอลเลย์บอลชาวกัมพูชา ซึ่งพูดถึงแฟนปลอมที่ชอบเชียร์ตอนชนะ แต่กลับซ้ำเติมนักกีฬาตอนแพ้ เขาเม้นว่า ពួកអាហ្វេកហ្វេនមួយចំនួនបើគាំទ្រតែពេលឈ្នះហើយពេលចាញ់ដៀលកីឡាករចង់សួរថាពួកហែងគិតអវ៉ាគ្មាននរណាគេចង់ចាញ់ទេ គេក៏ខំយើងក៏ប្រឹងដែរចាំងបើមិនបានជួយអីទេកុំទៅយាយបំបាក់តាចិត្តពួកគាត់អឺពួកខំបានមកដល់ចំណុចនេះសរសើរពួកគាត់ទៅ hard hard ก้ม แปลไทย พวกแฟนตัวปลอมบางคน เชียร์เฉพาะตอนชนะ แต่พอแพ้กลับไปดูถูกนักกีฬา อยากถามจริงๆ คิดอะไรอยู่ ไม่มีใครอยากแพ้หรอกนะ พวกเขาก็พยายามกันเต็มที่ เราเองก็เช่นกัน ถ้าคุณไม่ได้ช่วยอะไร ก็อย่าไปพูดให้เสียกำลังใจเลย พวกเขาพยายามอย่างหนักกว่าจะมาถึงจุดนี้ ขอชื่นชมเถอะ hard hard อย่า ว้าว คอมเมนต์นี้ บอกเลยค่ะว่ากินใจสุดๆ คนเขียนพูดแทนนักกีฬาและแฟนคลับตัวจริงได้ดีมาก คอมเมนต์ต่อมานี้ลึกมาก และสะท้อนความรู้สึกของแฟนวอลเลย์บอลกัมพูชาอย่างจริงจัง เป็นทั้งคำวิจารณ์ คำแนะนำ และแรงบันดาลใจให้ทีมชาติของตัวเอง ต้นฉบับภาษาเขมร นี่คือสิ่งที่ฉันเห็น กีฬากรของเราเล่นอย่างประหม่า ขาดเทคนิค ประมาณอารมณ์ไม่ได้ เรียกว่าถอดใจหรือแพ้อย่างยอมจำนน เพราะแพ้ต่อเนื่องจนหมดใจ ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แพ้ไปก่อน สอง เซต แต่สามารถกลับมาชนะไทยได้ ตอนนี้แตกต่างกันมาก ไม่ใช่นิดเดียว วอลเลย์บอลไม่ใช่ฟุตบอล ต้องใช้เทคนิคและความเข้าใจร่วมกัน ทั้งตัวเซตและตัวตี ขอให้ทุกคนรวบรวมจิตใจกลับมาอีกครั้ง แล้วสู้เพื่อธงชาติกัมพูชาที่อยู่ด้านขวาหน้าอกของคุณ ค่ะ ฟังแล้วขนลุกจริง ๆ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่คอมเมนต์ แต่มันคือเสียงของหัวใจแฟนกีฬาที่ยังคงหวัง และยังเชื่อมั่นในทีม แม้วันนี้จะยังไม่ใช่วันของเรา แต่เขาก็ยังให้กำลังใจว่า นักกีฬารุ่นใหม่กำลังมา ยังมีเวลาแก้ไข และเราจะกลับมาสู่ผลลัพธ์ที่ดีอีกครั้งให้ได้ โอ้ยไม่ใช่แค่แฟนไทยกับกัมพูชานะคะ ที่มีคอมเมนต์แน่น แฟนๆ จากฟิลิปปินส์ก็เข้ามาแสดงความเห็นกันเยอะเหมือนกันค่ะ จะเป็นยังไงบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ at volley ph fan Thailand system is too organized for Cambodia to break. They're just on another level. แปลไทย ระบบของไทยมันเป๊ะเกินไป กัมพูชาสู้ไม่ได้เลยจริง ๆ ระดับมันคนละชั้น แฟนฟิลิปปินส์คนนี้บอกตรงมากค่ะ ว่าทีมไทยคืออีกระดับของอาเซียน ระบบเป๊ะจนอีกฝ่ายเจาะไม่เข้าเลย At Pinoy Setter fourteen I respect Cambodia for taking one set. They're growing, but still need more time and exposure. แปลไทย เคารพเลยที่กัมพูชาเอาไปได้หนึ่งเซตนะ พวกเขากำลังพัฒนา แต่ยังต้องใช้เวลาอีกหน่อย แหมคนนี้มองโลกในแง่ดีมากค่ะ ถึงจะแพ้ก็ยังให้กำลังใจทีมกัมพูชา บอกว่ากำลังโตอยู่ต้องใช้เวลา At Mabuhay Spike Can't wait for Thailand versus Vietnam. Always the most exciting match in ASEAN. แปลไทย อยากดูแมตช์ไทย versus เวียดนามแล้ว คู่เนี้ยมันสุดที่สุดในอาเซียน โอ้โห พอจบแมตช์ไทยชนะกัมพูชา สามต่อ หนึ่ง ปุ๊บ ชาวอินโดนีเซียเข้ามาเม้นเพียบเลยค่ะ วันนี้เราคัดมา ห้า คอมเมนต์เด็ดๆ เรียงตามลำดับให้ฟังกันเลยค่ะ ไปดูกันว่าคนอินโดเขาคิดยังไงบ้าง อินโดนีเซียค่ะ คนที่ หนึ่ง Risky Wally ไอ ดี แสดงความคิดเห็นว่า ไทยนิ่งมากค่ะ ระบบบล็อกกับรับแน่นกว่าเขมรเยอะเลย ใครดีบอกไทยนิ่งมากค่ะ ระบบรับกับบล็อกของไทยขึ้นเหนียวแน่นจริง ๆ แน่นอนค่ะ ทีมเราของจริงพวังจริง ๆ ค่ะ คนที่ สอง ปุตราอินโด แปดสิบแปด Cambodia's energy dropped too fast. I thought they had a chance after winning set three. แปลไทย กัมพูชาเหมือนหมดแรงเร็วไปหน่อยนะ พอได้เซตสามนึกว่าจะกลับมาได้ซะอีก แหม คนนี้เขาแอบหวังว่ากัมพูชาจะ comeback แต่สุดท้ายโดนไทยปิดเกมซะก่อน เอ๊ะอะเอ๊ะ คนที่ สาม David Spiker Respect to Cambodia. They're better than last year, but still too inconsistent. เคารพทีมกัมพูชานะ พัฒนาขึ้นกว่าปีที่แล้วจริง แต่ยังไม่สม่ำเสมอพอ คนนี้สายกลางค่ะ ให้เครดิตกัมพูชา แต่ก็บอกตรงๆ ว่ายังต้องรักษาฟอร์มให้สม่ำเสมอกว่านี้ คนที่ สี่ Andy Rama พรุ่งนี้ไทยเจอเวียดนามต้องเดือดแน่นอน นี่แหละศึกอาเซียนของจริงไอ้คนนี้ไม่พูดถึงแมตช์เก่าแล้ว มองไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยค่ะ ไทย เวียดนามศึกใหญ่ของจริง แฟนอินโดรอดูแน่นอน Fire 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 คนที่ ห้า Wina Wally Girl I want to see Indonesia face Thailand in the final. That's my dream matchup. ไทย แปลไทย อยากเห็นอินโดเจอไทยในรอบชิงมากๆ แมตช์ในฝันเลยล่ะ แองมีคนอยากเจอไทยในรอบชิงแล้วค่ะ ถ้าเจอกันจริงแฟนอาเซียนลุกเป็นไฟแน่ ๆ ทุกคนว่าไงคะ ถ้าอินโดเจอไทย ใครจะชนะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะ โอ้ย แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามก็ไม่พลาดแน่นอนค่ะ หลังไทยชนะกัมพูชา สาม ต่อ หนึ่ง เซต พวกเขาก็มีมุมมองน่าสนใจหลายคนเลย วันนี้เราคัดมา สาม คอมเมนต์เด็ด ๆ จากเพื่อนบ้านของเราค่ะ คนที่ หนึ่ง ไทยเล่นแบบ safe แต่ฉลาดมาก ไม่เร่งเลย แล้วรอจังหวะลงโทษความผิดพลาดของกัมพูชา แหม คนนี้เขาเข้าใจเกมดีเลยค่ะ บอกว่าไทยเราไม่รีบ แต่รอให้กัมพูชาพลาดเอง แล้วค่อยจัดหนัก สไตล์นี้นะคะ มือโปรจริง ๆ คนที่สอง กัมพูชาพัฒนาขึ้นนะ แต่ไทยยังนำอยู่หลายปีเลย อาจต้องรออีกสัก สองถึงสาม ซีเกมส์ถึงจะสูสีขึ้น เป็นคอมเมนต์ที่ให้ทั้งกำลังใจกัมพูชา และยอมรับว่าไทยยังอยู่ห่างอยู่หลายก้าว แต่อนาคตคืออะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ คนที่ สาม หวังว่าเวียดนามจะชนะไทยพรุ่งนี้นะ แต่เราต้องลดความผิดพลาดที่ทำกันวันนี้ก่อน แน่ คนนี้เริ่มส่งแรงกดดันแล้วค่ะ บอกว่าเวียดนามต้องลดความผิดพลาด แล้วถึงจะมีสิทธิ์ล้มไทยในนัดหน้า โอเคเลยค่ะทุกคน นี่ก็คือเสียงจากแฟนๆอาเซียน ทั้งกัมพูชา ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย และเวียดนาม ที่ส่งตรงความรู้สึกกันแบบไม่กักเลยค่ะ และแน่นอนว่า แมตช์ต่อไป ไทยของเราจะต้องเจอกับเวียดนามในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม เวลาหนึ่งทุ่มตรง เดือดแน่นอน ทุกคนล่ะคะ คิดว่าแมตช์นี้ไทยจะชนะแบบไหน คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปถัดไปกับแมตช์สุดเดือด ไทย vs เวียดนามค่ะ สาระดีกีฬาดังขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ